มาแม่
มา พี่น้องมาดิ
มาแม่มากิน เอามาพี่
ย่างเสียย่างเสีย
พี่มาพี่
เออ สุกแล้วบ่น่ะ
เอามาพี่ก็ได้
ย่างเสียย่างเสีย
จุกคัก
ย่างเสียย่างเสียพี่น้อง
จากอยู่หัวนี่ล่ะ
บ่
หาตัวคน
ไปจะไปกินของ
กันมัน
โอ้ยจับแมงมันนี่กินซะเนาะ
นี่คือซอยบ่
ซอยเหรอบ่ซอยจะได้กินบ่แต่จับคนละตอนรถสันจับสี่รถสัน
แต่เดี๋ยวมันมี3คนไหม
บ่ โอ้เนี่ยแบบมีเดียมนี่เขาเรียกแบบมีเดียมพี่น้อง
นี่แหละมึงก็เขาว่าพอดีเนาะ
เนี่ยน่ะแบบมีเดียม
อัน กด
บ่มีไฟมากับย่าพี่น้องให้กินสองคนเนี่ยแขนๆเนาะ
ที่ เอิ้นยังไงเอิ้นมากกับ เอิ้นมากอะ เอิ้นมากินก็ยากเอิ้นมาหยังยากเอิ้นพี่เกียบ ยามบ่มีคนเหลือ
แล้วไปอะไร
เอิ้นมาแน่สิ ไปเอิ้นเพิ่นเนี่ยเอิ้นเพิ่นที่ดีไป
เออ
น่าเจ็บต้นใหญ่แท้
มันบาง
มันคือสิยำได้
บางบางแหม
เอาเราไปใส่
ยามก็โลดที่หั่นล่ะเอิ้นเพิ่นเนี่ย
เอาที่เก็บใส่
ยามบ่มีกินเพิ่นก็
อยากเสียเขาไข่ครับ บอกกันแน่อยากเอาไข่ครับ
พี่แจ๊บพี่แจ๊บ
เพราะมันอยู่ในท่าน
เอิ้นเนี่ย
ถามอยู่ว่าพวกนั้นไปไหนกันวะ
เงินบ่มีเงินจักบาทเนาะ
แซ่บบ่ ถ้าแซ่บไม่ยากอีกโอ้ ก้อยบ่โอ้ยถ้าแซ่บถ้าบ่ก้อยหรอกถ้าแซ่บนี่ก้อยได้ตับก็ได้ดิ
ก้อยก็ได้
เออถ้าแซ่บกินรส
ไปโอ้ย ไม่ย่างอีกก็ได้ตัว
เออกินเบิดก่อนเนอะ
เบิดก่อน เยี่ยมมากก่อน เพื่อนซุ่มของกี่ที่น่ะ
โอ้ใช้คลิปอยู่ในห้องน้ำเอา เอาไว้
ได้พูดไหมกี่ที่
จอดไว้ตรงนี้เร็ว
เพื่อนดอกได้พูดกี่ที่ ขอเงิน
เดี๋ยวเอาไว้
ขอเงินซื้อเหล้าก็บ่ได้
โน่นโน่นโน่นจอดตรงนู้นน่ะ พอดีเลยพี่น้องเลยแบบ มีเดียมมีเดียมเลยนี่เอาแม่งสิพ่อคือมาอย่างนึงนะ
ยำได้อยู่ถือว่าโอเค
วัน31 เอา
มันอันซ้ำนี่
มือเข้าดาว
มันบ่หยาบนี่หญิง ถ้ากรอบกว่านี้
โอ้ยคิดฮอดศักดิ์สยามเนี่ยบักแซมตั้งในเบื้องคลิปนี่
บ่กินฮอดมันดอก
ลูกพี่คิดฮอดเด้อ
มันกินเนี่ยสดพุ่นเนาะ อยู่บ้านมันบ่อึดเนี่ยดอก กินนมสดเนาะ
ขนาดมีโปรโมชั่นในเฮาเนาะ ซื้อ10เทื่อแถมเทื่อนึงนี่ไหม ซื้อเนื้อย่างนี่ไหม
โอ้
เอาแม่นตัว
น่าที่แม่นดี ถามเขาตัวเปิดเฟซบุ๊กจนเขาออกป้ายแดงเนาะเขาขาดนะ
ว่า โอ้จะได้ออก
นี่
ก็จะเนื้อเนาะ
ก็จะเนื้อป้ายแดงจอดอยู่ เห็นว่าขายเขาเดิน เขาก็บ่เฮ็ดมันขาย
มากินสิลูก จะร้องไห้
กินแล้วร้องไห้เลย
โอ้เป็นมันเตอร์
โอ้แต่ขนาดน้ำมันออกยังนัวไหม นี่แหละอย่าไปเหยียบน้ำอื่นได้เหยียบใส่เกียร์นี่
ว่าใส่แก้วเดียว
มันสิหวานของมันเลย
ว่าถ้าได้เสือแกนๆนี่ในการด้วยนี่
มันเบิดเนี่ย
เดี๋ยวถ้าได้เสือแกนสิกรุบๆกว่านี้นะ
เขามาเขา สงสัยเขามาหยกเบิดสงสองขาง
แม่น อันนี้เสือนอกมันนี่ปอกนอกนี่มันปอกได้เลย
แต่ว่าตัวในหยาบแต่ย่านคือตัวนี้ไว้
มันตัวมันยำมันแตกปัวๆลำบาก
อันนั้นมันกินดิบเด่นนึงเนี่ย
แต่เมื่อแป๊บๆก่อน
ได้ผู้จีดีให้ ว่าขอซื้อเราก็บ่ได้ เอิ้นยากให้เอิ้นผู้อื่นมากินน้ำ
ว่านี่คนขึ้นมาลังมาหลายคือวัด
พี่เกียบมาเลย ยับมีดมันเอาไป
มาแล้ว
เรื่องนั้นโซดาทั้งนั้นเนาะ
จะเป็นตาห้อง
ไม่ต้องห่วง ไก่มันปล่อยเราบ่
แต่ผมไม่อยากบอกอย่างนี้
ก็สิให้เลย
เพิ่นมาบอกตั้งแต่เดือนแล้วผมว่าหน้าวัดบ่อยู่ <laughs> ผมบอกเพิ่นไปปล่อยเด้ เมื่อสองมาแซมย่างไปมันจะอ้อมมันไก่มา <laughs> โอ้ยเอาเลยเนาะ
ว่า โอ้ มันก็มักแต่เนาะแต่ว่ามัน คุยเอาเบิดคุยมาเฮ็ดเห็นไหม มันบ่แซ่บคือมื้อนั้นเนาะเบียร์เนาะมื้อนั้นแซ่บ
เหมือนได้ไหม บองเราปลูก ต้องโตไปไหนของเรา
ฮะ
ผมไม่ถึง
นี่เบียร์สด
เนี่ยตู่มีอยู่ แต่มันมาดิ
ต้องหมูคือบ่
บอใส่ไปสองปิด
มันบ่ได้
ใส่ไปสองปิด
มาแก้ว เฮ็ดเป็นหยังก็ล้างถ้วยบ่
ตั้งไว้ โอ้คือห่าวแต่เป็นแท้
เฮ้ย
มันเป็นของเหรียญแล้ว40เพื่อน
บ่กล้าให้คือบักนี่นั่นดอก เฮ็ดบาปเฮ็ดเป็นมันบักนั่นเนาะ
โอ้จะความ
เว้นคลิปมันอยู่ดินี่เห็น
เอ็ด
ลงคลิปเรื่อยอยู่เขาอยู่เขายังลงเขามีแต่คลิปมันหน่อยอย่างนี้ บ่แล้วพวกให้กินก็โอ้ยให้มันก็ให้รอดจะไป
เนาะมาจากว่ากันแล้ว
แต่ว่าให้มัน1,000 2,000ก็พอแล้วบ่ต้องไปให้มันกินปานนั้นซื้อแก้วหนึงสั่งแก้วละ1,000ก็ใครอยู่
แม่น
เพราะว่านี่มันต้อง
40ยัง
มันต้องให้แก้วละพันสิมันสิตับมันสิทำงานได้บ่ ลืมไปยังแก
เฮ้ย
กูยินแต่แม่เสี่ยวว่า
เอา
ซอยจูซอยจูไหม สงสัย เสี่ยวมึงจูเพื่อน
บ่ ไม่อะไรนี่
นี่ไปซื้อของ ที่แอม
บ่
เราว่าเอากินนั่น
เว้ย
เรากินนั่น
เว้ย
เรา นี่เขา
ก็บีบแกแท่งไหน ยังไงโอ้ เมา เฮ้ยยังระบาดนี่
เล็กหน่อย
ตำรวจ
ตำรวจ
แต่ว่าไม่ใส่รถบ่ายหรอ ฮะ
โอ้ย
ตกใจว่าได้นี่
ว่าตำรวจว่าอะไร
นุ่งกับมูจากหนาววะนี่ฮะ วันเปรียบเทียบ
ผู้ช่วยสักว่า
มาอย่าง
บ่ได้ม่วนดอกปีนี้ว่าซั่นเว้ยธรรมดาเฮ็ดงานน่ะ
มึงก็ได้ว่ากูเขาไปเป็นมั่งดิ
อันนี้หนูเอามีเหรียญเหรอ
ว่าโอ้กูเป็นกูสิยาก ยากกับเมียกูอีก เมียกูสิมานำเด้
ไม่กลับไปนั่งเฝ้าเนาะ
มาประชุมโอ้ย
เออนั่งเฝ้าเนาะ
เออ โอ้หรอกพี่ไอ้คน เมียกูเมียกูสวยมาก
ไปซื้อเองมันคือปีแล้วแล้วเนี่ย
ผู้ใด
เที่ยวเอื้อนเนี่ยนี่ก็
เพื่อ
อันนี้ก็เที่ยวเอื้อนเนี่ยมันประมวง
ต้องนั้น
ปิดแล้วปิดแล้ว โอ้ยปวดขาแม่โอ้ ปวดขาสูดมันคันเขียวมันยิงแม่มันเลย
ยัง
มันยิงแม่น ว่าไงแม่ ขาแม่แล้ว
แกแย่งเอาเลย
เอาให้น้องลูกให้น้อง
ยังไงของเนี่ย
หนูมาเห็น
<laughs> เอาให้น้องให้น้อง
ใหม่ลูก มันเล่นไม่ได้
อ๋อมันเล่นไม่ได้
มึงมาเห็น
มันอยากได้วะโอ้ยกูว่ามันสิคักคน
โอ้คัก
มันสิคักกูมูอย่างนี้กูว่า
แต่พร้อมแล้วคัก
อีนี่แหละอีมันสิใจกูมู
แมนถ้าเห็นของเล่นนี่ฟ้าปีตามรวดฟ้าแล่นถามเลยนะ
กูยันไปนำกันอยู่กับอิด
เห็นอยู่ ในคลิปเห็นอยู่
กูเบิ่งยีแข้งมัน
<coughs> ร้านของเล่นนั่น
กูเบิ่งยีแข้งเลยมันสิเป็นลูกน้องอิด
ฟ้าปีตาลูกเลยแล่นเลยนะแล่นไก่เลยนะ
มันนี่ไปน้ำอิดแท้นี่ ลูกน้องอิดบ่นี่
มาแล้วตายยากเลย ไปยังหอยตรงนี้ตรงนี้นะ วันนี้ได้อะไรมาดูเนี่ย
ไม่ใช่ผู้แบบ
ต้นเพชรอันนี้
ข้าวต้มอ่ะ เออก็ได้กินเราเมาๆกินข้าวต้มเมื่อไปเมื่อมันหมด
ให้เราต้มให้หลาน
เราซื้อมาหน่อยนึงฮะ
หมดแล้ว เห็ดต้มทุกคนน่ะ
แล้วก็ต้ม
ต้มหมอไงนะ
หุงเขาอยากกินตักใส่เอาแล้ววันจังบริ
โอ้แม่นเด้อ
เจ้าหามา เอ๊ะ
กินมาไม่รู้เดี๋ยวพูดซื้อมากินไหม
นั่งไว้แล้ว
อัน เฮ็ดข้าวต้มคือยายนี่ มันสิว่าเฮาอยากกินมื้อใดก็ได้
เดี๋ยวบอกแห้งเด้อ
โอ้นี่คือกันอยู่ พอดีบอก เอาอยู่บอกไป จำได้อยู่
ซื้อรถคันนี้ตลอด
โอ้ซื้อน้ำรถคันนี้บอก
มีไฟไว้เบิ่งอยู่เอาแต่รถกัน
ซื้อหยังวะ
นั่นยิด เปิดบอก
ฮะ
เปิดบอกแบบนั้น นั่นนี่เปิดไหมน่ะ
เปิดแล้ว
เออล่ะ
เปิดเลย กูตัวหามานั่งตัวมานั่ง มึงก็บอกตัวมานั่ง
ก็เผ็ดว่ะ
ฮะ
ก็เผ็ดเนาะ
มึงมักเผ็ดบ่เราพริกใส่ กูใส่พริกหน่อยๆนี่กูใส่หลายนึง
บ่
เปลี่ยนเผ็ดตัวพอดีเลย
บ่เห็นผู้ใดผู้หาว่าคนแม่เพิ่นว่า
พอแต่
โอ้ต้องเผ็ดตัวเนาะทางบ่ อย่าเผ็ดหลายเอาเอาอีตายอยู่
เอาเลย เอาไปจำมือแล้วเลย
ใส่พอมันนั่นน่ะ เอาเลือกเอา
ย่างย่าง ไปย่างย่างตรงนั้น ไม่เอา ในจานในจานมา
อย่าเปิดกัน คู่มือกินเรานั่งรับอย่างเดียววะไม่เป็นกันสันวะ
ต้องกินอะไร
กินยัง ฮะ
กินแล้วสุดไปนั่งกับ
รับแล้วมุ้ยไผบอกรับน้องมือทางบอกเนาะ
ผู้ใด
เมื่อน่ากินกับอิดแบบ ว่านก่อน เขานี่ปลาไว้เนาะเหลือแต่กับอิดเนาะนี่แต่ไม่ยิดตัวเนาะของเขา
เขาใส่ชูอีกดีวะ
อะไร ไปตัวไปเขาคือแก้วคนละแก้วตัว
เอาวง
แต่
เงินของเขา
วันนี้มันซิมกัน
ที่ไหนเอาตับนี่
นี่แก้วนี่จิ้มมึงไม่แบบ แซ่บมึงไม่ดิ
ตับตรงนี้ เจ้าครับ เดี๋ยวสิ อันนี้ให้แกนะครับ แกให้เครดิตผมครับอยู่ตับเฮ้ซื้ออะไรทำสิพี่น้อง ให้แกอยู่
ตอนบางคน
ร้านมันพ้น เสียงเนื้อมันพ้นครับ เออพ่อกับพ่อเถอะ เออพ่อแล้วดิ